กุจากเรื่องโวคารอยด์เป็นสาวที่น่ารัก น่าเอ็นดู และหน้าตาจิ้มลิ้ม เขาได้ถูกอบรมสั่งสอนอย่างดีจากคุณพ่อและคุณแม่ ให้ไม่ให้ฆ่าใคร เขาช่างน่ารักน่าเอ็นดูอะไรเยี่ยงนี้ ดูหน้าตาของเธอสิ แบ๊วเหลือเกินเหลือเกิน
ว้าวว้ายเป็นไงล่ะคะหนูนี่เรียบร้อยไปละคะปะโถซิ่งอย่างนี้ เด็กแว้นนี่ยังอายเลยนะคะ ว้าวว้าวว้าว
โอ้ยโอ้ยเหี้ย เอา
ว้าวเอียดนี่ไงอะไรล่ะคะอะไรอะไรล่ะนี่อะไรอะไรคะอะไร เจอหนูหน่อยเป็นไงล่ะคะอย่าลืมสิคะหนูมิกุนะคะนะคะ ทำไมคะทำไมเป็นงานขอเจอหนูบ่อยจังเลยอะไรอย่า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  นี่ไงต้องเจอหนูอ้ายเป็นไงคะโอ๊ยตายแล้วไฟไหม้แล้วหนีก่อนหนีก่อน ยังไงยังไงยังไง ลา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 เอ๊ะเดี๋ยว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 เอ๊ะยิงหนูทำไมล่ะคะแหมอย่างนี้ต้องเจอของหนักนะคะแหมไอ้ไอ้ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงโผล่ตายแล้วเดี๋ยวหาว่าหนูแปลงเพศมานะคะเดี๋ยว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 เจอหนูเดี๋ยวเจอหนูไม่ต้องห่วงเอาจะไปไหนล่ะคะนี่จ้ะเจอระเบิดหน่อยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมาอยากจะไฟกับหนูใช่ไหมได้เลยค่ะมาเลยหนูเป็นคนเรียบร้อยนะคะนี่ดูอาวุธนี่อาวุธสิ่งเทียมนะคะมาเลยมาเลยโอ๊ย ไอ้เหี้ยผ้าอันนี้เสื่อยชิบหายเลยเฮ้ย โอ๊ยยิงต้องยิงให้ตายให้หมดเลยแหมนี่อีกตัวหนึ่งอะไรจะไฟล่ะคะนี่ต้องเจอมึง MC นะคะจากค่ายทหารนะคะแหม ตรงไหนอีกคะมันมาข้างหลังแล้วเสร็จดิคะอย่างนี้เอาให้ตายเอาให้ตายนะคะแม่หนูสอนมาดีค่ะว่าต้องให้เป็นเด็กเรียบร้อยมาเลยเอ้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 ยไอ้ไอ้ reload กระสุนแป๊บไอ้มาเลย อะไรคะรถคันนี้อะไรล่ะคะ แดกหัวปีไปหน่อยเป็นไงล่ะคะ นี่
บึ้ม
เป็นไงล่ะอุ้ยตายแล้ว เด็กหลงผู้ชายแล้วต้องเจออีกรอบต้องเจออีกรอบไอ้พวกนี้อะไรคะอะไรก้มทำไมก้มทำไมอุ้ยเกราะเกราะเกราะอกไว้ของชอบของหนูเลยนะคะ ไอ้จะไปไหนล่ะคะมาหนาหนูหน่อยสิคะไอ้ ยิงยิงยิงเลย ยิงอีกยิงอีกอะไรข้างหลังอะไรข้างหลัง เดี๋ยวเจอของดีไม่ต้องห่วงอ่ะน้อยหน่าน้อยหน่าของอร่อยเอาไป นะไอ้ขึ้นสภาทำไมคะแหม ลงมาสิคะอุ๊ย เรียบร้อยแล้วเป็นไงล่ะคะแหม หนูบอกแล้วไงคะว่าหนูเป็นเด็กเรียบร้อยไปละบายบายยู